สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคล4ทิศนะครับและวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน EP ที่618 กันแล้วนะครับพี่ๆก็ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามารับชมทางช่องของผมกันเป็นครั้งแรกนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มถูกใจนะครับผมคลิปวิดีโอนี้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามนะครับผมไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับและที่สำคัญเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับพี่ๆเพื่อที่ว่าเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอแบ่งปันนะครับผมพระบ้านเครื่องรางของเก่าเก็บสะสมนะครับผมราคาดีๆแบบนี้นะครับผมจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆเป็นท่านแรกๆเลยนะครับแล้วสำหรับท่านใดนะครับผมที่รับชมแล้วชอบใจนะครับผมรับชมแล้วถูกใจสนใจนะครับอยากที่จะเช่าบูชาพระรายการไหนนะครับผมสามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้นะครับผมที่ LINE แอดตรงด้านบนเลยนะครับ @174OIPTQ นะครับเบอร์โทรนะครับผม090นะครับผม325 1096นะครับผมสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับและสำหรับกติกาของทางช่องนะครับผมก็ง่ายๆเหมือนเดิมในทุกๆ EP นะครับผมเพียงแค่พี่ๆนะครับดูแล้วให้ชอบใจนะครับผมดูแล้วให้ถูกใจนะครับว่าสนใจองค์ไหนนะครับผมหลังจากนั้นก็ให้จดเป็นหมายเลขขององค์พระองค์นั้นๆไว้ได้เลยนะครับซึ่งนะครับผมก็จะเรียงให้ตั้งแต่หมายเลขที่1นะครับผมไปจนถึงหมายเลขสุดท้ายคือหมายเลขที่25นี่เลยนะครับผมและที่สำคัญเลยนะครับผมอย่าลืมนะครับจดชื่อวิดีโอกันด้วยนะครับผมตรงส่วนนั้นนะครับผมจะมีหมายเลข EP เขียนกำกับบอกอยู่นะครับผมเพียงเท่านี้นะครับผมพี่ๆก็สามารถนะครับผมพิมพ์ไลน์มาบอกผมนะครับผมหรือว่าจะโทรมาบอกผมก็ได้นะครับแล้วก็แจ้งได้เลยนะครับว่าสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องหมายเลขที่เท่าไหร่นะครับผมใน EP ไหนนะครับหลังจากนั้นนะครับผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรศัพท์มือถือของพี่ๆนะครับผมแล้วก็จะจัดส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับผมแต่ละรายการนะครับผมจัดส่งให้ฟรีนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางพระทุกองค์สวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้ทุกรายการอย่างแน่นอนเลยนะครับผมก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเรามาเริ่มกันที่รายการที่1กันเลยนะครับ ขออนุญาตซูมเข้าไปเลยนะครับผมหมายเลขที่1นี้นะครับผมเปิดมาด้วยนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับอันนี้นะครับผมจะเป็นชุดหลวงปู่ทิมนะครับผมนี่นะครับเป็นชุดกรรมการนะครับพี่ๆขุนแผนนะครับหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับเป็นรุ่นหลังตะกรุดปี 2517 นะครับผมนี่นะครับชุดกรรมการนะครับผมหลวงปู่ทิมนะครับ3องค์แบบนี้นะครับชุดนี้นะครับเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับพี่ๆชุดนี้เลยนะครับผมเอา900 บาทนะครับผม900 บาทเท่านั้นนะครับมาพร้อมกับกล่องเก่าๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆสำหรับชุดขุนแผนนะครับผมไพกุมารหลวงปู่ทิมนะครับเป็นรุ่นหลังตะกรุด3องค์นะครับพี่ๆนี่นะครับมาดูที่องค์แรกกันเลยนะครับผมวันนี้เป็นองค์แรกในชุดนี้นะครับผม นี่นะครับ ผิวนี่ถือว่าสวยเดิมมากนะครับพี่ๆนี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผมชุดนี้นะครับแบ่งปันให้ในราคา900บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับ หมายเลขนี้นะครับอันนี้ด้านหลังจะเป็น ตะกรุด3ดอกนะครับพี่ๆแล้วก็จะมีเป็นท้าวเวสสุวรรณด้วยนะครับอันนี้เป็นองค์แรกในชุดนี้นะครับ ถัดมานะครับผมก็จะเป็นองค์ที่2ในชุดนี้นะครับผม นี่นะครับนี่ด้านหลังก็จะเป็นตะกรุดแบบนี้นะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆสำหรับนะครับผมพระขุนแผนนะครับผงพายกุมารหลวงปู่ทิมนะครับผมรายการหมายเลขที่1ใน EP นี้นะครับ ด้านหลังนะครับผมจะมีฝังตะกรุดแบบนี้เลยนะครับผม นี่นะครับเป็นรุ่นหลังตะกรุดนะครับผม พร้อมกล่องเดิมเลยนะครับพี่ๆเป็นชุดกรรมการนะครับถัดมานะครับผมก็จะเป็นองค์สุดท้ายนะครับองค์ที่3ในชุดนี้นะครับผมนี่นะครับ นี่ด้านหลังก็จะเป็นตะกรุด9ดอกนะครับพี่ๆเป็น10ดอกนะครับผม นี่นะครับ ตะกรุดนะครับผมด้านหลังนะครับ ชุดขุนแผนผงพายกุมารหลวงปู่ทิมพิมพ์ใหญ่นะครับผม รายการหมายเลขที่1ใน EP นี้นะครับผมนี่นะครับสวยมากนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับ เปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับ นี่นะครับผม900 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆ900 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมรายการหมายเลขที่1นี้นะครับถัดมานะครับผมจะเป็นพระสมเด็จนะครับผมรายการนี้นะครับมาพร้อมกับการ์ดประกาศนียบัตรแบบนี้เลยนะครับพี่ๆสำหรับพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมนี่นะครับ เนื้อผงนะครับผมวัดระฆังโฆสิตารามกรุงเทพมหานครนะครับองค์นี้มาพร้อมกับการ์ดประกาศนียบัตรแบบนี้เลยนะครับพี่ๆรายการหมายเลข2นี้นะครับผมองค์นี้นะครับขออนุญาตนะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับ750 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับนะครับพระสมเด็จนะครับผมวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับรายการที่2นี้นะครับผม750 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่2ใน EP นี้นะครับเนื้อหามวลสารเดิมๆแบบนี้นะครับผมราคาเปิดแบ่งปันอยู่ที่นะครับผม750 บาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับ นี่นะครับผมจะเป็นพระ สมเด็จนะครับผมวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับถัดมานะครับผมจะเป็นพระร่วงนะครับพี่ๆหมายเลขที่3นะครับอยู่ในเลี่ยมเก่าแบบนี้เลยนะครับพี่ๆเป็นเลี่ยมเงินผสมนะครับผมพระร่วงรางปืนนะครับด้านหลังจะเป็นเปิดผิวด้านหลังไว้ประมาณนี้นะครับพี่ๆรายการที่3องค์นี้นะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับเปิดให้ในราคานะครับพี่ๆสำหรับพระร่วงรางปืนหมายเลขที่3นี้นะครับผมนี่นะครับดูเนื้อหามวลสารกันได้นะครับผมองค์นี้นะครับผม500 บาทเท่านั้นนะครับผม ดูนะครับผมเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับอันนี้นะไม่แน่ใจว่าเป็นเนื้ออะไรนะครับพี่ไม่แน่ใจว่าเป็นเนื้อชินหรือเปล่านะครับผม นี่นะครับ หมายเลขนี้นะครับผม500 บาทเท่านั้นนะครับพระร่วงรางปืนหมายเลขที่3ใน EP นี้นะครับท่านใดดูไม่ทันอย่างไรนะครับผมสามารถทักมาสอบถามขอดูรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับถัดมานะครับผมรายการที่4นี้นะครับผมองค์นี้นะครับจะเป็นนะครับผมหมายเลขนี้นะครับเป็นปากกาหมอนะครับอันนี้น่าจะเป็นหลวงพ่อกวยนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับมียันตรงนี้นะครับหลวงพ่อกวยนะครับวัดโคสิตารามนะครับดามจะเป็นท้าวเวสสุวรรณแบบนี้เลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับขออนุญาตดึงออกจากฝักนะครับผมนี่นะครับรายการนี้นะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับ600 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับปากกาหมอนะครับหลวงพ่อกวยนะครับพี่ๆนี่นะครับด้ามเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ รายการหมายเลขที่4นะครับพี่ๆใน EP นี้นะครับผม เปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับผม600 บาทเท่านั้นเลยนะครับ นี่นะครับผม ปากกาหมอนี่ผิวเดิมๆเลยนะครับพี่สภาพแบบนี้เลยนะครับผมนี่นะครับ ท่านใดนะครับผมสนใจนะครับสอบถามเข้ามากันได้นะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่4นะครับพี่ๆใน EP นี้นะครับเปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับ นี่นะครับผมตรงนี้เป็นด้ามท้าวเวสด้วยนะครับพี่ๆแกะสลักแบบนี้เลยนะครับผม600 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผม600 บาทนะครับ ถัดมานะครับผมเป็นรายการหมายเลขที่5แล้วนะครับผม ก่อนอื่นเลยนะครับผมรายการนี้นะครับผมได้นะครับผมมาพร้อมกับเป็นกรอบรูปบานใหญ่แบบนี้เลยนะครับผมเป็นกรอบรูปประกาศนียบัตรนะครับผมหมายเลขนี้นะครับพระนะครับผมเหรียญหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมกรุงเทพมหานครนะครับนี่นะครับเป็นองค์ที่ได้รับรางวัลมานะครับผมนี่นะครับมาพร้อมกรอบรูปประกาศนียบัตรบานใหญ่นะครับผมรายการหมายเลขนี้นะครับเป็นรายการหมายเลขที่5นะครับพี่ๆใน EP นี้นะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับซูมเข้าไปนะครับผมแล้วก็จะลงกล้องให้พี่ๆได้ดูได้ชมกันนะครับผมสำหรับเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับนี่นะครับผมหมายเลขนี้นะครับขออนุญาตนะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับผมองค์นี้นะครับ 1,000 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆรายการที่5นี้นะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประดู่ฉิมพีนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ 1,000 บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมนี่นะครับนี่นะครับผมมาดูที่ผิวองค์พระกันเลยนะครับผมสำหรับ ปู่โต๊ะนะครับพี่ๆเหรียญนี้นะครับหมายเลขนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคา 1,000 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆนี่นะครับท่านใดดูแล้วชอบใจหรือว่าสนใจนะครับรีบติดต่อรีบสอบถามนะครับผมเข้ามากันได้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับด้านหลังจะเป็นหลังยันตรีนะครับผมองค์นี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมหลังยันตรีนะครับ นี่นะครับ 1,000 บาทนะครับผม สนใจติดต่อสอบถามได้นะครับผมได้ที่ LINE @174OIPTQ นะครับแต่ถ้าจะให้ง่ายกว่านั้นก็เบอร์โทรเลยนะครับผม090นะครับ325 090-325-1096 นะครับผมถัดมานะครับพี่ๆเป็นรายการที่ 6 แล้วนะครับผมองค์นี้นะครับจะเป็นพระสมเด็จนะครับผมที่อยู่ในเลี่ยมแบบนี้นะครับผมหมายเลขนี้นะครับสมเด็จพร้อมเลี่ยมองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับเปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผม นี่นะครับ500 บาทนะครับผมสำหรับพระสมเด็จนะครับดูเนื้อหามวลสารกันได้เลยนะครับพี่ๆ500 บาทเท่านั้นนะครับผมพร้อมเลี่ยมนะครับพร้อมขึ้นคอห้อยบูชาเลยนะครับผมผิวนะครับองค์พระนะครับผมก็จะสวยนะครับผมตรงตามในคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ รายการนี้เป็นรายการที่ 6 แล้วนะครับถัดมานะครับผมเป็นรายการที่ 7 นะครับพี่ๆรายการนี้นะครับจะเป็นพระนะครับผมท่ากระดานนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับขออนุญาตสักครู่นะครับผมเป็นพระท่ากระดานนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมองค์นี้นะครับ400 บาทนะครับ เป็นพระท่ากระดานที่มีเนื้อหานะครับผมมวลสารนะครับผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆเป็นเนื้อโลหะด้วยนะครับผมองค์นี้นะครับอยู่ในเลี่ยมจับขอบเลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ นี่นะครับเป็นเลี่ยมจับขอบโบราณเลยนะครับผมองค์นี้นะครับเปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับผม นี่นะครับ เปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับ400 บาทเท่านั้นนะครับผมถ้าใดสนใจนะครับอย่าลืมนะครับผมเบอร์โทรนะครับ 090-325-1096 นะครับผมถัดมานะครับผมหมายเลขที่ 8 นะครับผมรายการนี้จะเป็นปิดตาปู่โต๊ะนะครับผมองค์นี้นะครับเป็นกระหนกข้างนะครับพี่ๆองค์นี้400 บาทเท่านั้นนะครับ ปิดตากระหนกข้างหลวงปู่โต๊ะนะครับผมเนื้อแช่น้ำมนต์นะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับ ฝังตะกรุดตรงนี้1ดอกนะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผม400 บาทนะครับพี่ๆนี่นะครับหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่ 8 แล้วนะครับผม400 บาทเท่านั้นเลยนะครับผม นี่นะครับ ถัดมานะครับเมื่อกี้จะเป็นกระหนกข้างไปแล้วนะครับผมองค์นี้นะครับจะเป็นปลดหนี้นะครับผมปลดหนี้นะครับหลังยันนะนะครับพี่ๆหมายเลขนี้หมายเลขที่ 9 แล้วนะครับองค์นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาเท่ากันนะครับผม400 บาทนะครับผม นี่นะครับเป็นปลดหนี้หลังยันนะนะครับพี่ๆเนื้อแช่น้ำมนต์นะครับผมฝังตะกรุด2ดอกนะครับผมองค์นี้นะครับ นี่นะครับผม สวยงดงามแบบนี้นะครับผมแบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับ นี่นะครับ400 บาทนะครับพี่ๆอยู่ในเลี่ยมเก็บผิวไว้แบบนี้เลยนะครับผมถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่ 10 แล้วนะครับรายการนี้จะเป็นหลวงพ่อทวดนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมหลังหนังสือนะครับพี่ๆหลวงพ่อทวดวัดช้างให้หลังหนังสือหมายเลขนี้นะครับขออนุญาตนะครับผมเปิดให้ในราคานะครับพี่ๆองค์นี้เลยนะครับผมดูนะครับ นี่นะครับ500 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับพ่อทวดหลังหนังสือนะครับผมหมายเลขที่ 10 นี้นะครับผม500 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะครับพี่ๆหลังหนังสือนะครับผม500 บาทนะครับผมพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับไม่ควรพลาดนะครับผมท่านใดสนใจนะครับ ถัดมานะครับผมรายการนี้นะครับองค์นี้จะไม่ได้อยู่ในเลี่ยมนะครับแต่จะอยู่ในกล่องเดิมแบบนี้นะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่11นะครับผมหลวงพ่อทวดหลังหนังสือองค์นี้นะครับขออนุญาตนะครับผมนี่นะครับเปิดให้ในราคานะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมรายการที่11นะครับอันนี้เป็นพิมพ์ตัวทอนะครับ ทอใหญ่หลังหนังสือเลยนะครับผมนิยมเลยนะครับหมายเลขนี้500 บาทนะครับผม นี่นะครับสนใจ2รายการนะครับผมขึ้นไปพูดคุยราคากันได้นะครับผมลองสอบถามนะครับเข้ามากันดูได้นะครับพี่ๆเนี่ยนะครับยินดีพูดคุยกับพี่ๆทุกท่านเลยนะครับผม นี่นะครับหลวงพ่อทวดนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่11แล้วนะครับผมนี่นะครับดูกันได้นะครับหลังหนังสือพิมพ์ใหญ่องค์นี้นะครับผม500 บาทเท่านั้นเลยนะครับผมถัดมานะครับพี่ๆเป็นหมายเลขที่12แล้วนะครับผมรายการนี้นะครับผมจะเป็นพระสมเด็จนะครับวัดระฆังรุ่นแตกลายงานนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมนี่นะครับมาพร้อมกล่องเดิมแบบนี้เลยนะครับรายการที่12องค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับนำองค์พระออกมาลงกล้องให้ดูให้ชมกันนะครับผมนี่นะครับผมดูผิวขององค์พระนะครับองค์นี้นะครับผมพิเศษนะครับพี่ๆเดี๋ยวผมจะบอกนะครับผมพิเศษยังไงนะครับดูผิวด้านหน้ากันก่อนนะครับผมเป็นพิมพ์แตกลายงานนะครับผมวัดระฆังโฆสิตารามหมายเลขที่12นี้นะครับขออนุญาตนะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับผมมาให้ในราคานะครับพี่ๆรายการนี้เลยนะครับ นี่นะครับ400 บาทนะครับที่ผมว่าพิเศษก็คือด้านหลังนะครับพี่ๆดูผิวด้านหลังนะครับดูนะครับผม นี่นะครับ โค้ดแบบนี้เลยนะครับพี่ๆเป็นโค้ดวัดระฆังโฆสิตารามนะครับนี่นะครับผมผิวจะเป็นแบบนี้นะครับผมด้านหลังนะครับพี่ๆนี่นะครับจะแตกต่างจากด้านหน้าเลยนะครับผมก็คือพิเศษเลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับเปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับ400 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับรายการที่12นะครับพี่ๆใน EP นี้แล้วนะครับผมถัดมานะครับผมจะเป็นสมเด็จหลวงพ่อกวยนะครับผมหมายเลขที่13นะครับนี่นะครับผมอันนี้เป็นหลังยันนะครับพี่ๆสมเด็จหลวงพ่อกวยนะครับพี่ๆรายการนี้400 บาทเท่านั้นนะครับผมหมายเลขนี้หมายเลขที่13นะครับผมนี่นะครับพระสมเด็จนะครับผมหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามนะครับหลังยันนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม400 บาทนะครับผม400 บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางเลยนะครับ นี่นะครับผมด้านหลังก็จะเป็นหลังยันแบบนี้เลยนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผม ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมรายการนี้นะครับ ถัดมานะครับผมหมายเลขที่14แล้วนะครับผมรายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับพี่ๆรุ่นแรกนะครับผมอยู่ในเลี่ยมเก่านะครับองค์นี้นะครับผม500 บาทนะครับผม นี่นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับพี่ๆเนื้อทองแดงนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับรุ่นแรกปี 03 นะครับผมสภาพผิวเดิมๆแบบนี้นะครับอยู่ในเลี่ยมเก่าๆเลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม500 บาทเท่านั้นนะครับผม ดูนะครับผมด้านหลังนะครับ เหรียญถือว่าสภาพเดิมเลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ500 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมรายการหมายเลขนี้นะครับ ถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่15แล้วนะครับผมรายการถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่15นะครับพี่ๆองค์นี้นะครับจะเป็นเม็ดขนุนนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับพระลีลาเม็ดขนุนหมายเลขนี้นะครับผมนี่นะครับองค์นี้400 บาทนะครับผม สภาพเดิมๆนะครับผมอยู่ในเลี่ยมเปิดผิวด้านหน้าเปิดผิวด้านหลังนะครับผมเป็นเลี่ยมจับขอบแบบนี้เลยนะครับเปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคา400 บาทเท่านั้นเลยนะครับผม นี่นะครับสภาพผิวเก่าเดิมแบบนี้เลยนะครับถัดมานะครับผมจะเป็นพระ ผงสุพรรณนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมองค์นี้นะครับผม300 บาทนะครับผมสำหรับพระผงสุพรรณหมายเลขที่16นี้นะครับผมนี่นะครับ รายการนี้300 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระผงสุพรรณนะครับ อยู่ในเลี่ยมเงินเก่าแบบนี้เลยนะครับพี่ๆหมายเลขที่16แล้วนะครับผมนี่นะครับ300 บาทเท่านั้นเลยนะครับผมรายการนี้นะครับถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่17นะครับผมเป็นพระเปิมนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับเปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคา400 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับพระเปิมนะครับผมหมายเลขที่17นี้นะครับผม400 บาทเท่านั้นนะครับผมรายการนี้นะครับลองดูลองชมกันได้เลยนะครับพี่ๆหมายเลขนี้หมายเลขที่17นะครับผม400 บาทเท่านั้นนะครับ นี่นะครับผมสวยงดงามแบบนี้นะครับผมสนใจหลากหลายรายการนะครับผมพูดคุยกันได้นะครับผมราคาพิเศษยินดีแบ่งปันให้พี่ๆทุกท่านเลยนะครับถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่18นะครับองค์นี้จะเป็นเหรียญเจริญพรบนนะครับหลวงปู่ทิมนะครับพี่ๆอิสริโกรายการนี้นะครับผมนี่นะครับเหรียญเจริญพรบนปี 2517 นะครับผมต่อโค้ดหมายเลขตรงนี้ด้วยนะครับผมนี่นะครับ หลวงปู่ทิมนะครับผมองค์นี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคา500 บาทเท่านั้นนะครับผม สำหรับเจริญพรบนเนื้อทองแดงนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับ500 บาทนะครับผมท่านใดถูกใจนะครับผมอย่าลืมนะครับพี่ๆติดต่อมาได้นะครับผมได้ที่เบอร์โทรนะครับ090นะครับผม3251096นะครับจะขอดูรูปภาพเพิ่มเติมก็ได้นะครับผมหรือว่าจะขอเช่าบูชาก็ได้นะครับพี่องค์นี้นะครับผม500 บาทเท่านั้นนะครับผมถัดมานะครับเป็นหมายเลขที่19แล้วนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับขออนุญาตซูมกล้องออกมาก่อนนะครับองค์นี้นะครับผมก็จะเป็นงานประกาศนียบัตรเหมือนกันนะครับผมจะเป็นกรอบรูปบานใหญ่แบบนี้เลยนะครับผมสำหรับเหรียญนะครับหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะครับผมนี่นะครับ เป็นเหรียญนะครับผมพุทธคุณซ้อนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมมาพร้อมกรอบประกาศนียบัตรแบบนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับเปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับผม 1,000 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมขออนุญาต ซูมกล้องกลับไปเหมือนเดิมนะครับนี่นะครับผมจะเป็นหลวงพ่อทวดพุทธคุณซ้อนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมวัดช้างให้นะครับเปิดให้ในราคา 1,000 บาทเท่านั้นนะครับผมรายการนี้นะครับผมนี่นะครับ ดูผิวกันได้นะครับผมสวยเดิมแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับผมพี่ๆท่านใดถูกใจนะครับผมหรือว่าชอบใจนะครับผมสอบถามเข้ามากันได้นะครับผมนี่นะครับดูผิวได้เลยนะครับ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะครับผมพุทธคุณซ้อนนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ แบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับ นี่นะครับ สวยงดงามมากๆนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับ 1,000 บาทเท่านั้นเลยนะครับผมท่านใดถูกใจก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับผมถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่ 20 แล้วนะครับผมรายการนี้จะเป็นนะครับพระสมเด็จนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับอันนี้เก่าเดิมเลยนะครับพี่ๆองค์นี้อยู่ในเลี่ยมนะครับเปิดแบ่งปันให้ในราคา500 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม500 บาทจะส่งให้ฟรีนะครับเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับพระสมเด็จนะครับผมอันนี้ไม่แน่ใจว่ากรุวัดไหนนะครับพี่ๆนี่นะครับ ดูกันได้นะครับผม500 บาทเท่านั้นนะครับผมราคาแบ่งปันให้เลยนะครับพี่ๆสนใจนะครับผมสอบถามมากันได้นะครับ ผิวสวยเดิมตรงตามในคลิปวิดีโอนี้ทุกรายการอย่างแน่นอนเลยนะครับผมพระสมเด็จพร้อมเลี่ยมสวยๆแบบนี้นะครับ500 บาทนะครับผมถัดมานะครับผมจะเป็นพระสมเด็จหมายเลขที่ 21 แล้วนะครับผมองค์นี้จะอยู่ในเลี่ยมแบบนี้นะครับผมนี่นะครับ เป็นเลี่ยมเงินเก่าแบบนี้นะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับ450 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับรายการนี้เลยนะครับ450 บาทนะครับผมด้านหลังจะเป็นเลี่ยมเปิดด้านหลังไว้แบบนี้นะครับผมหมายเลขนี้นะครับเป็นหมายเลขที่ 21 แล้วนะครับผมใน EP นี้นะครับพี่ๆนี่นะครับ450 บาทเท่านั้นเลยนะครับผมถัดมานะครับผมจะเป็นหมายเลขที่ 22 นะครับอันนี้นะครับจะเป็นปิดตาจัมโบ้1นะครับพี่ๆเนื้อผงใบลานแช่น้ำมนต์นะครับรายการนี้นะครับผมก็แบ่งปันให้ในราคา 450 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับพระปิดตานะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับผมเนื้อผงใบลานแช่น้ำมนต์หมายเลขที่ 22 ใน EP นี้นะครับผมเป็นจัมโบ้1นะครับพี่ๆนะครับดูเนื้อหามวลสารกันได้นะครับผม แบ่งปันนะครับผมให้ในราคา 450 บาทเท่านั้นเลยนะครับผม รายการนี้นะครับผมด้านหลังจะเป็นหลังยันตรีแบบนี้นะครับ450 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่ 23 นะครับพี่ๆรายการนี้จะเป็น เนื้อแช่น้ำมนต์เหมือนกันนะครับแต่อันนี้จะเป็นพิมพ์จัมโบ้2นะครับพี่ๆเนื้อผงใบลานนะครับผมองค์นี้ก็ 450 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับปิดตาปูโต้นะครับผมพิมพ์จัมโบ้2เนื้อผงใบลานนะครับฝังตะกรุดตรงนี้นะครับพี่ 450 บาทเท่านั้นเลยนะครับผม หมายเลขนี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับพี่ๆด้านหลังองค์นี้นะครับผมจะเป็นหลังยันดวงใหญ่นะครับพี่หรือว่าหลังยันสุกิติมานั่นเองนะครับ สวยงดงามแบบนี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคา 450 บาทนะครับผม ถัดมานะครับผมเป็นรายการที่ 24 แล้วนะครับผมองค์นี้นะครับจะเป็นเหรียญนะครับผมดวงดีหลวงปู่มหาศิลานะครับผมน่าจะเป็นเนื้อนวะนะครับพี่ๆนี่นะครับองค์นี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผม 450 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญดวงดีนะครับผมหลวงปู่มหาศิลานะครับพี่นี่นะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นเนื้อนวะหรือว่าเนื้อชนวนมวลสารนะครับพี่ๆแต่ผิวนี่ถือว่าสวยคมมากนะครับผม ดวงดีปี 67 นะครับผมนี่นะครับด้านหลังจะเป็นพญานาค7เศียรนะครับ นี่นะครับออกวัดพระธาตุมูลหินนะครับผมต่อโค้ดหมายเลขด้วยนะครับผมนี่นะครับ731นะครับพี่ปี 67 นะครับ เหรียญดวงดีหลวงปู่มหาศิลานะครับผม เปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผม 450 บาทเท่านั้นนะครับถัดมานะครับผมจะเป็นหมายเลขที่ 25 แล้วนะครับผมรายการนี้จะเป็น วัตถุมงคลหลวงพ่อเกษมนะครับพี่ๆจะมี 2 องค์แบบนี้เลยนะครับ องค์หนึงจะเป็นเจ้าสัวปี 35 นะครับส่วนอีกองค์หนึงจะเป็นเหรียญนะครับของหลวงพ่อเกษมนะครับวันพญาวันนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับรุ่นหน่วยรบนะครับผมร17นะครับผม1,200นะครับผมลำปางนะครับหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่ 25 นะครับผมหมายเลขสุดท้ายใน EP นี้นะครับผมขออนุญาตเปิดแบ่งปันให้พร้อมกัน 2 องค์นี้นะครับ600 บาทเท่านั้นนะครับผมขออนุญาตลงกล้องให้ดูที่เหรียญเจ้าสัวหลวงพ่อเกษมกันเลยนะครับผมนี่นะครับ ดูผิวกันได้นะครับผมเนื้อหามวลสารเดิมๆแบบนี้นะครับสำหรับนะครับผมเหรียญเจ้าสัวหลวงพ่อเกษมเขมโกรนะครับผมรายการหมายเลขนี้นะครับผม รายการที่ 25 นะครับผม ปี 35 นะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ สวยมากนะครับพี่ๆถัดมานะครับผมก็จะเป็นอีกองค์หนึ่งนะครับผมที่เป็นเหรียญวันพญาวันหลวงพ่อเกษมนะครับ นี่นะครับ องค์นี้นะครับผมสวยไม่แพ้กันนะครับผม ท่านใด ถูกใจ 2 องค์นะครับผมให้ในราคา 600 บาทนะครับแต่ถ้าสนใจเป็นแยกนะครับผมให้องค์ที่องค์ละ 350 บาทนะครับผม นี่นะครับ เป็นเหรียญวันพญาวันหลวงพ่อเกษมเขมโกรนะครับผมรายการหมายเลขที่ 25 ใน EP นี้นะครับผม ก็สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับผมถ้าหากว่ายังไม่ได้กดปุ่มถูกใจนะครับผมหรือว่ากดปุ่มติดตามก็อย่าลืมกดไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับแล้วสำหรับท่านใดนะครับผมที่รับชมและชอบใจรับชมและถูกใจสนใจนะครับอยากที่จะเช่าบูชาพระรายการไหนนะครับผมสามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ที่ LINE แอดตรงด้านบนเลยนะครับ @174OIPTQ นะครับเบอร์โทรนะครับผม090นะครับผม325 1096นะครับผมเน้นย้ำเลยนะครับผมพระทุกองค์สวยตรงตามในคลิปวิดีโอทุกรายการอย่างแน่นอนนะครับผมและสำหรับวันนี้นะครับผมกระผมนะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่ใน EP หน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ